สวัสดีครับ ผมอาจารย์ยุทธนา เกาะกิ่งนะครับ จะมาแสดงการใช้งานโปรแกรม PRIMAVERA สำหรับการวางแผนโครงการนะครับ ในตัวอย่างแรกเลยนะครับ ผมขอแสดงตัวอย่างนะครับ ตามแบบฝึกหัดเพื่อให้ทุกคนได้ทำตามนะครับ ในข้อแรกเลยนะครับ สมมติว่ากำหนดให้ทำการปรับปรุงหน้าจอโปรแกรมเพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ จากคำสั่งนี้นะครับ เราอยู่ที่โปรแกรมนะครับ จะเห็นได้ว่านี่ในหน้าจอของโปรแกรมเนี่ยนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มใช้งานใหม่ๆนะครับ อาจจะต้องทำการปรับหน้าจอให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เริ่มแรกเลยผมก็เอาเมาส์ไปอยู่บริเวณด้านขวามือของจอหรือซ้ายมือของเรานะครับ คลิกค้างไว้แล้วก็ดึงออกมานะครับ จะทำให้เห็นไอคอนสำหรับการแสดงหน้าต่างทำงานต่างๆนะครับ ส่วนด้านขวามือของเรานะครับ เอาเมาส์ไปอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ทำการคลิกขวานะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีเครื่องหมายถูกนะครับ แสดงให้แสดงข้อมูลของไอคอนของการทำงานนะครับ เราก็คลิกเครื่องหมายถูกทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เห็นนะครับข้อความของไอคอนต่างๆนะครับ ด้านขวามือของเราสำหรับผู้ที่เริ่มใช้งานใหม่ๆนะครับ อาจจะต้องให้แสดงข้อมูลดังกล่าวก่อนนะครับ ต่อมาการเริ่มทำงานนะครับ หรือเริ่มใช้งานโปรแกรมเนี่ยนะครับ ขอให้เริ่มที่หน้าต่างทำงานโปรเจกต์นะครับนะครับ เมื่อเราคลิกที่หน้าต่างทำงานโปรเจกต์เนี่ย จะปรากฏข้อความหน้าต่างทำงานปรากฏขึ้นนะครับ ก็จะถือว่าเราก็จะใช้หน้าต่างนี้ในการเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็ในตัวโปรแกรมเองนะครับ ก็จะมีเมนูนะครับคำสั่ง แล้วก็มีไอคอนนะครับสำหรับการแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ ในหน้าจอของตัวโปรแกรมเองจะมีสองสามหน้าต่างนะครับ หน้าต่างแรกคือหน้าต่างเป็นข้อมูลนะครับในลักษณะของข้อความ ส่วนด้านบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลในเชิงนะครับ taskbar นะครับ หรือว่าข้อมูลอื่นในเชิงของภาพนะครับ ส่วนในหน้าต่างด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแท็บรายละเอียดของนะครับเพื่อแสดงข้อมูลรายละเอียดด้านด้านบนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างแรกที่เราจะเริ่มทำงานต่อไปนะครับ